พุทธบารมี พระบรมสารีริกธาตุเก้าแผ่นดินสู่ปฐพีบุญอีสานอุบลราชธานี ประดิษฐานณวัดปากน้ำบุงสะพังตำบลกุดลาดจังหวัดอุบลราชธานีระหว่าง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม ห้าสี่ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าชื่นชม และสัมผัสกับพุทธบารมีอย่างใกล้ชิด เนื่องจากพระอรหันตธาตุมีถึง แปดสิบ แท่นแสดงรวมกับของพระบรมสารีริกธาตุอีก สี่สิบ แท่นแสดง ฉะนั้นจึงมีปริมาณค่อนข้างจะมาก การนำเสนอเข้าไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้จึงได้นำเสนอลักษณะภาพรวมๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพรวมเท่านั้น หรือไม่ก็เลือกนำเสนอบางส่วนเท่าที่จำเป็น ภายในศาลาวิหาร การจัดตั้งแท่นแสดงพระบรมสารีริกธาตุในส่วนด้านหน้า แปดสิบ แท่น อันนี้จะเป็นพระอรหันตธาตุที่ตั้งอยู่บนแท่นสีชมพู จัดเป็นแถวแนวเรียงตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละแท่นก็จะมีป้ายชื่อบอกอรหันต์แต่ละองค์รวมถึงมีความสามารถ พิเศษด้านใดบ้าง ผู้เข้าไปคารวะกราบไหว้สามารถจะศึกษา อ่านชมได้อย่างละเอียด เส้นทางเดินจะจัดให้อย่างเป็นระเบียบ ส่วนพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะตั้งอยู่ภายในลึกเข้าไปอยู่หน้าพระประธานใหญ่บริเวณด้านหน้าพระประธาน พระบรมสารีริกธาตุนั้นก็จะตั้งอยู่บนแท่นสีดำ ซึ่งจะต่างออกไปอีกระดับหนึ่ง ภายในบริเวณศาลาวิหารก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ชี้แนะและอธิบายให้เราทราบขั้นตอนต่างๆ พระอรหันตธาตุก็จะมีรูปลักษณะสันฐานต่างกันขนาดสีสันต่างๆกันไปตามที่กล่าวในตอนเบื้องต้น ในพื้นที่ส่วนที่ท่านชมอยู่นี้หรือเห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณที่จะตั้ง ของพระอรหันตธาตุทั้งแปดสิบองค์ที่อยู่บนแท่นสีชมพูส่วนพระ พระบรมสารีริกธาตุนั้นก็จะอยู่ในพื้นที่ส่วนลึกเข้าไปดังกล่าวมาแล้วคือบริเวณด้านหน้าองค์พระประธานนั่นเอง ที่นี่ก็จะจัดตั้งพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากเก้าแผ่นดินหรือเก้าประเทศ คือหนึ่งประเทศไทยสองประเทศพม่าสามประเทศอินเดียสี่ประเทศเนปาลห้าจีนหรือทิเบตหกสิงคโปร์เจ็ดศรีลังกาแปดอินโดนีเซียและเก้ามาเลเซีย ตามที่ท่านได้ชมในตอนต้น พระบรมสารีริกธาตุที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาหน้าองค์พระพุทธรูปหรือพระประธานนี้ อยู่ที่พานที่เป็นรูปพีระมิดสามเหลี่ยม จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุสันฐานพิเศษ ซึ่งลิงก์ลงมาใส่จอโทรทัศน์ให้ผู้เข้าไปกราบไหว้ได้กราบไหว้อย่างใกล้ชิด เป็น คล้ายๆรูปพีระมิดสามเหลี่ยมอยู่ในพานนี่เองอันนี้คือ พระอุรังคธาตุหรือพระหทัยธาตุนั่นเอง และในส่วนที่อยู่พานที่ตั้งสูงขึ้นไปอันนี้เรียกว่าพระกรุ พระกรุจะตั้งอยู่บนอีกพานหนึ่งจะลิงก์ลงมาจอโทรทัศน์คนละด้านซ้ายและขวา พระกรุ เนื่องจากพื้นที่บริเวณด้านหน้าองค์พระประธานหรือที่จะตั้งพระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นเขตห้ามไม่ให้พุทธศาสนิกชนขึ้นไปยกเว้นพระภิกษุหรือสามเณรเท่านั้น ฉะนั้นภาพที่เราได้จึงซูมจากระยะไกลจึงไม่ค่อยได้ชัดนัก ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในบริเวณวิหารที่จะตั้ง ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เป็นบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่หลั่งไหลไปชื่นชมในบารมีแห่งพระศาสดา ชื่นชมในพุทธบารมีพระบรมสารีริกธาตุเก้าแผ่นดินซึ่งนำมาสู่ปฐพีบุญอีสานอุบลราชธานีที่วัดบุงสะพัง เมื่อทุกท่านได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแล้วที่วัดบุ่งสะพังก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกองค์หนึ่งคือหลวงพ่อเงินอายุเจ็ดร้อยกว่าปีที่อยู่ศาลาด้านข้างกับ วิหารศาลาที่ตั้งพระบรมสารีริกธาตุนี้เอง และที่นี่พุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีก็พากันหลั่งไหลไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินอยู่ไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน หลวงพ่อเงินถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุบลอีกองค์หนึ่ง ซึ่งมีอายุบอกว่าไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยปี ขุดค้นขึ้นมาได้จากการนิมิตของพระบุญจันทร์จิตสันโลหรือพระมงคลธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำในอดีต หลวงพ่อเงินถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำทัพในสมัยพระวรพตา เป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยเงินข้างในกลวงเป็นปางมารวิชัยหรือเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือปางชนะมารก็เรียก มีความสูงประมาณรวมฐานแล้วประมาณสองฟุต มีพุทธลักษณะเป็นลักษณะของศิลปะ พื้นบ้านหรือพื้นถิ่น ทุกวันนี้ก็มีชาวบ้านมีพุทธศาสนิกชนไปกราบไหว้คารวะบูชาอยู่ไม่ขาดสาย